อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CASUAL REPLAY นะครับสำหรับวันนี้ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องเกมเกมหนึ่งครับ ที่อาจจะยังไม่มีข่าวในประเทศไทยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีไม่น้อยครับ ทุกคนเคยเล่น DRAGON NEST กันไหมครับ ก็ถือว่าเป็นเกมตำนานเลยนะ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเกือบ Open World แต่ก็ยังไม่ Open World เต็มที่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีแฟชั่นและตัวละครที่มันน่ารักแล้วก็สะดุดตามากๆเลย เดี๋ยวผมจะ insert DRAGON NEST ตัวเก่าไว้ให้นะครับ ครั้งนี้นะครับ Studio How 13 ชื่ออาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นนะ เขาเป็นทีมพัฒนาชาวเกาหลีใต้ ล่าสุดได้ประกาศเกม RPG แบบเปิดโลกใหม่ ชื่อว่า Dragon Sword หรือ PROJECT D ที่มีกำหนดวางจำหน่ายบนมือถือและ PC ครับ และแน่นอนเราก็มีteaser มาให้ทุกคนได้ดูด้วย หลังจากการวิเคราะห์ตัวอย่างที่ออกมาโดยผู้พัฒนา อันที่จริงนะครับ มันก็มีความคล้ายคลึงกับ Genshin Impact อยู่ไม่น้อยเหมือนกันสำหรับตัวเกมนี้ผู้พัฒนาก็บอกว่าใช้ Unreal Engine 5 สำหรับบนมือถือและ PC ครับ และอย่างที่ว่านะครับทีม How 13 เนี่ยก็ยังไม่ได้มีชื่อที่โด่งดังมากนัก แต่เราต้องเข้าใจพื้นเพเขาก่อนครับว่าสตูดิโอทีม How 13 เนี่ยเขาเป็นอดีตพนักงานของ Identity Games ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกับทีมที่เปิดตัวเกมอย่าง DRAGON NEST นั่นเองนะครับ ซึ่งยอดนิยมมากในสมัยนั้นเนาะสำหรับตัวอย่างสั้นๆนี้เขาก็ปล่อยให้เพื่อให้คอเกมเนี่ยได้ชมเกี่ยวกับลักษณะของเกมว่าเกมดังกล่าวเนี่ยเป็นอย่างไร อย่างที่ว่านะครับมันเหมือน Genshin Impact เนาะแต่ก็มีความผสานกับตัวละครที่มีลุคที่น่าจดจำใน DRAGON NEST ด้วย รวมถึง skill ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เกมนี้ก็ยังมีจุดเด่นอยู่เหมือนกัน อย่างระบบขี่สัตว์ที่ดูเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจสุดๆ แล้วก็รวมถึงการร่อนในอากาศของสัตว์ขี่ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการดำน้ำที่ดูค่อนข้างน่าจะตื่นเต้นนะครับ ดูเป็นเกมที่เปิดโลกอย่างแท้จริงสำหรับผู้พัฒนาเกมกล่าวเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ว่า Dragon Sword มุ่งเป้าไปที่การเล่นแบบ manual ครับ ด้วยความรู้สึกของการกดปุ่ม พร้อมกับสถานการณ์เชิงลึก แล้วก็กำลังพัฒนาเป็นโครงสร้างระบบ Open World การโต้ตอบต่างๆ ตามแนวคิดของตัวละคร ที่สามารถสื่อสารได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ เป้าหมายของเกมคือการนำเกมที่แอคชั่นแนวสดใส แล้วก็เบาๆ แต่ก็ได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่อง ซึ่งเกมเนี่ยครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้บริการข้ามแพลตฟอร์มด้วยสำหรับมือถือแล้วก็ PC พร้อมกัน โดยใช้ Unreal Engine 5 นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นผู้เล่นเก่าของ DRAGON NEST อยู่เหมือนกัน ก็ถ้าหากเกมนี้มีอัปเดตขึ้นมาอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมารีบอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเลยครับ แต่ว่าเกมนี้ก็น่าจะมีplan เปิดกันอีกยาวๆนะครับ เพราะว่ายังพัฒนาไม่ไปถึงไหนเลยเนาะ ก็ต้องรอข่าวกันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ CASUAL REPLAY ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ